ดวงดาวลี้ลับ เป็นดาวสงบสุขที่มีอยู่7ดินแดนด้วยกัน แต่สุริยาตะวันฉายแห่งดินแดนดวงอาทิตย์ที่อยู่ตรงใจกลางเกิดเหตุอาเพศ แย่แล้วแย่แล้ว แบบนี้ต้องถึงการวิบัติแน่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง พวกเราต้องกอบกู้ไว้ได้ แต่เราจะทำได้จริงเหรอ Right Beyond อาณาจักรแห่งความบันเทิงที่เหนือกว่า ภูมิใจเสนอ เจ้าหญิงแฝดแห่งแดนมหัศจรรย์
その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛り知識経験ないけれどキャラとハートがおまかカバーとにかく一歩さらりと二歩目三歩進んでダダッとダッシュついてない日があったとしてもカリリコンペトで気分リセット Never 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 ever ever give up 見る見る見るステッププリンプリンプリンセス知識経験ないけれどキャラとハートがおまかカバーその気やる気気合十分未熟半熟魅力満点その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛りとことんプリンセスよ。
โอ้ยยอดเยี่ยมมาก ตอนแรกแต่ฉันยังนึกเป็นห่วงอยู่เลย แต่ไม่นึกว่าจะทำกันได้ดีขนาดนี้นะ
สมกับที่ท่านคาเมลอตเคี่ยวเข็นมานาน
สมกับที่เป็นเจ้าหญิงฝาแฝดพร้อมเพรียงกันดีจริง ๆ เลย
เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
มีอะไรกันเหรอ
เฮ้ย ท่านพ่อท่านแม่คะ ลูกอยากเล่นคนเดียวอะค่ะ
ถ้าลูกเล่นคนเดียวต้องเล่นได้ดีกว่านี้เยอะเลยเพคะ
เอ๊ะ งั้นก็ได้ เอาไว้คราวหน้ากันแล้วกันนะลูกนะ
วันนี้นะลูกสองคนน่ะเก่งมากจริง ๆ เลยนะจ๊ะ
ขอบพระทัยเพคะ
โอ้เอ้ย สุดท้ายก็พลาดอีกจนได้ ยังวางใจไม่ได้นะแบบนี้นะ
พอชมปุ๊บก็พลาดทันที จุดนี้ต้องระวังให้ได้
ถอยถอย ตอนเรียนวิชากับปูโม
เรียนวิชากับปูโม่สองฝาแฝดทะเลาะกันเอง
สองฝาแฝดทะเลาะกันเอง
เธอ เฮ้ย
ฮะ
เจ้าหญิงทั้งสองเลิกงานกันได้แล้ว เฮ้ยทำไมต้องมาทำบรรยากาศมาคู่เอาตอนนี้ด้วยเล่าไม่ดีเลย
เพราะเธอนั่นแหละทำคนอื่นก็เป็นห่วง
ทำไมต้องมาว่ากันด้วย
ก็มันไม่จริงหรือไงแถมยังทำตัวสนิทสนมกับเอคลิปอีกนะแหมจริงๆเลย
ตั้งแต่นั้นมาก็ยังโกรธกันอีกไม่เลิกเลย เมื่อก่อนออกจะรักกันยังกับอะไรดีนะ
มันก็ใช่อ่ะ
ดีกันเถอะนะครับ
ทางโน้นต่างหากที่ผิดนะ
หันไปปรับความเข้าใจแล้วก็พูดกันดีๆเถอะครับ
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยหนึ่งเขานั่นแหละทำผิดก็ไม่ยอมรับว่าผิดนะ
ท่านไฟนะยิ้มสวยที่สุดในโลกเลยนะครับ เฮ้ย ท่านไฟ ท่านเรน โอ้ยไม่ฟังกันเลย เราลองโมโหกันแล้วลองพูดดีๆก่อนแล้วนะ เฮ้ย โถ่ เฮ้ยผมควรจะทำยังไงดี Princess Grace เข้าใจแล้วล่ะครับ เป็นเพราะผมมันยังอ่อนหัด โถ่ย ผมน่ะควรจะวางมาดเข้มมากกว่านี้นะเฮ้อมาดเข้มมาดเข้มทั้งสองคน เอาใจกันแล้วใช่ไหม
ต่อไปเราจะเชื่อฟังปูโม่ทุกอย่าง
ดีมากใช่แล้วล่ะเพราะเรามันใจดีเกินไป ถ้างั้นเราต้องเป็นปูโม่คนใหม่ เราต้องไปฝึกวิชาให้แข็งแกร่งกว่านี้ต้องเข้มเข้าไว้ โอ้โห เกาะนี่น่ากลัวชะมัดเลยถ้าจะฝึกวิชาก็ต้องเป็นวิชากังฟู เราจะมาฝึกวิชากังฟูกับสุดยอดปรมาจารย์กังฟูผู้เลื่องชื่อฮ่า เราจะต้องเป็นปูโม่คนใหม่ให้ได้ โอ้โห วัดนี้มันใหญ่โตน่าดูเลยสมกับที่เป็นที่พำนักของอาจารย์ เลือดไอ้กายมันฉีดพล่านไปทั่วตัวแล้วยอดเลยยอดจริงๆเอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยกว่าจะมาถึง เป็นธุระอะไรเหรอ
ยินดีได้รู้จักนะครับ ผมมีชื่อว่าปูโม่ได้โปรดรับผมเป็นศิษย์ด้วยคนเถอะนะครับ ได้ไหมครับ
โอ้ยโทษทีนะตอนนี้ฉันไม่คิดจะรับศิษย์แล้วล่ะ
จะแป๋วทำไมล่ะครับ
โอ้ยฉันก็แก่ปูดีแล้วเนี่ยขี้เกียจจะมานั่งสอนวิชาให้ใครแล้วล่ะมันเหนื่อย
โอ้ยแก่ก็เอานะได้โปรดเถอะครับผมจะไม่กลับไปแล้วถ้าไม่ได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่นะครับ
โอ้ยลำบากใจจริงๆอย่าเพิ่งมายืนพูดกันตรงนี้เลยนะเข้ามาข้างในก่อนก็แล้วกันนะเมื่อยบั้นเอวมาก
ได้เลยครับ
อะไรอ่ะ ผมต้องการจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ผมจะเดินทางไปยังเกาะผู้รู้ไม่ต้องตามผมไปปูโม่ เฮ้ย มันอะไรกันเนี่ยนี่เรน โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ดันปล่อยให้เรานอนตื่นสาย ว่าแต่ว่าปูโม่ล่ะ ต้องรีบไปตามแล้วล่ะ เวลาสำคัญขนาดเนี้ยยายเรนดันไม่อยู่ซะได้
โอ้ย เห็นปะโอ้
โอ้ยนี่มันทำไมมันรกขนาดนี้ล่ะ
โอ้ ยไม่ต้องเกรงใจถือวิสาสะได้เลยนะ
โอ้โหโถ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  หวายใจ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยที่แบบนี้มันน่าจะเหมาะกับท่านเรนท่านฝ่ายมากกว่านะเนี่ย ท่านแบมบูเป็นถึงปรมาจารย์กังฟู
เออ
โอ้ท่านจะต้องมีอะไรลึกล้ำมากกว่านี้
โอ้ย
อาจารย์ครับผมจะเก็บกวาดให้เองขอรับ
โอ้ยงั้นก็รบกวนด้วยนะง่วงมากเลย
วางใจได้เลย เก็บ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 เจ้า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 เก็บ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 ให้เรียบร้อย เก็บเก็บจ้า จ้า จ้า
เกาะผู้รู้เหรออ๋อรู้จักสิเดี๋ยวฉันพาไปก็ได้นะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ
อ้าวไฟ
เรน
เธอมาทำอะไรอยู่ที่นี่นะฮะ
ถามได้ก็ปูโม่ทิ้งจดหมายเอาไว้นะสิ
ปูโม่เขียนบอกที่อยู่ไว้แต่สั่งห้ามไม่ให้เราตามมาอย่างนั้นเหรอ
ฮะเรนก็ได้เหมือนกันเหรอ
ฮ่า
ว่ายังไงจะไปพร้อมกันเลยก็ได้นะ
ถ้าชวนไฟไปด้วยก็เสียฟอร์มหมดนะสิ
เรื่องอะไรจะชวนยายเรนไปด้วย ไม่เป็นไรค่ะ หนูติดต่อเรือลำนี้ไว้แล้ว โถ่เอ้ยจะชวนเราไปด้วยสักคำก็ไม่มีเลย
ดูสิถ้าเอ่ยปากสักคำเราก็จะชวนอยู่หรอก
เจ้าหญิงทั้งสอง
ฮะ
ขอตีโอไปด้วยคนครับขอไปด้วยคนครับ ขอไปด้วย
เฮ้ย
ตีโอจะคอยปกป้องเจ้าหญิงทั้งสองคนเองนะครับ อ๋อเฮ้ยปิ้งเลยแบบนี้ค่อยสะอาดเอี่ยมอ่องหน่อย อาจารย์อย่ากินเลอะเทอะสิครับอาจารย์
ที่ฟังเหรอ
เฮ้ยหรือว่าอาจารย์จะทดสอบความอดทนของเราเอาล่ะอดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้อย่าให้ความโกรธในเรื่องแค่นี้มากระทบจิตใจของเราเด็ดขาดเลย
ถุย
อาจารย์ครับปูโม่คนนี้พร้อมจะรับใช้อาจารย์ทุกอย่างเลยล่ะครับ
ทุย
เฮ้ยเก็บต่อเก็บต่อเอาเลย
ถุย
น่าโมโหจริงๆเลยทำไมปูโม่ต้องหนีมาถึงนี่ด้วยนะ
ฮะ
หรือว่า พวกเราเป็นต้นเหตุ งั้นถ้าเราสองคนคืนดีกัน
ปูโม่อาจจะยอมกลับมาก็ได้
ท่านเรนท่านไฟ
แต่จะให้ฉันขอโทษก่อนนั่นเหรอไม่มีวันหรอกย่ายายไฟนั่นเหรอนั่นเหรอฉันไม่ง้อหรอก
เกาะอยู่ข้างหน้าโน่นไง
ร่มรื่นดีจัง นี่ ฮะ
โอ้โห ออกลูกให้กินเต็มต้นเลยเดียว
ก็แค่แตงกวาธรรมดาธรรมดา
โอ้ย ว่าไงล่ะกินด้วยกันไหมล่ะ
ไม่เอาละขอรับไม่เอาอะ
โอ้งั้นเหรอดี
เฮ้ย เฮ้ยมีแต่หญ้ารกไปหมดเลย อาจารย์น่ะไม่คิดจะถอนหญ้าออกมั่งเลยล่ะครับ
มันเป็นของที่ขึ้นเองตามธรรมชาติก็ปล่อยมันไว้เถิดนะจะไปถอนทิ้งทำไมแล้ว ไม่ดีหรอกอย่าถอนทิ้งเลย
แต่ว่ามันรกร้างอ่ะดูได้ซะที่ไหนเล่า
กวาดเข้าให้
อาจารย์ครับ เราจะเริ่มฝึกวิชากันได้หรือยังล่ะครับ
เอาฝึกวิชากันเหรอโอ้ยฉันก็ไม่ได้สอนใครมาตั้งนานแล้วล่ะนะ
จะจ่ายหาไม่เคยสอนใครเลยเหรอครับเนี่ย
อุ้ยนานมากเลยประมาณ20 ปีได้มั้ง
20 ปี
หรือว่าจะเป็น30 ปีละมั้ง
เฮ้ยจอยนี่เป็นเรื่องจริงเหรอครับ
อุ้ยเรื่องจริงดิ
โอ้แล้วเราดันโดนมาทำไมถึงนี่เนี่ยทำไมถึงไม่บอกกันแต่แรกเลยอ่ะ ไม่ได้ เรามาก่อนนี้เพื่อฝึกวิชาเราจะยอมแพ้ง่ายๆไม่ได้หรอกไม่ยอมเด็ดขาดเลย อาจารย์ครับแค่บอกวิธีให้ผมทราบก็พอแล้วเดี๋ยวผมจะลองฝึกดูเองก็ได้ครับ
แล้วอยากจะฝึกวิชาไปทำไมล่ะฮะ
ผมอยากจะฝึกจิตใจให้เข้มแข็งผมอยากจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะครับอาจารย์ช่วยหน่อยเถอะครับ
งามอีกที เป็นอย่างที่เราเป็นก็ดีอยู่แล้วนี่นะ ก็อย่างแตงกวาก็คือแตงกวา ฟักทองก็คือฟักทอง ตัวเราก็คือตัวเราไม่เห็นต้องดิ้นรนเลย
ไหน
โอ้ยกินอิ่มแล้วก็จะง่วงอะนะง่วงแล้วก็ต้องนอนแล้วก็กรนเลยแป๊บเดียวเองโอ้
แบบนี้ไม่ดีแน่เลย มีหวังเราได้เป็นคนที่ไม่เอาไหนอย่างเดิมแน่แล้ว อุตส่าห์จะหวังพึ่งปรมาจารย์กังฟู สุดท้ายก็เป็นแค่ตาแก่ซกมกนะจือ เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยหนังหน้าเหรอไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเฮ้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 ยโอ้ปูโม เฮ้ยฉันมารับแล้ว
โอ้
หายตัวไปแล้วเหรอ
มัง
อย่ามาพูดตามฉันสิ
เรนนั่นแหละที่พูดตามฉัน
เฮ้ยว่าแต่แล้วปูโมอยู่ไหนล่ะเนี่ย
สงสัยจะไปฝึกวิชาอยู่ละมั้ง
ไปฝึกวิชาเหรองั้นต้องรีบไปตามหาแล้ว
ตามฉันมานะ
ฝ่ายนั่นแหละ ฮะ
โอ้ใช่ใช่แยกกันไปหาคนละที่นั่นละดีที่สุดแล้วล่ะนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อยเฮ้ย
เราไม่อยากไปด้วยกันต่างหากแล้ว
โอ้ ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปทางนี้ก็แล้วกันนะฮัชวาแพ้เบยปุ้ยโอ้บ้าจู
โอ้โหสุดยอด
เจ็บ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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ปูโม อยู่หรือเปล่าตอบด้วย ปูโม โถปูโมเนี่ยทำไมต้องมาเกาะรกร้างแบบนี้ด้วยนะ
ปูโม ฉันมารับแล้วนะ ไอ้ โอ้โหสวยจัง ปูโมเนี่ยรู้จักเกาะดีๆแบบนี้ก็ไม่บอกกันมั่งเลย
โอ๊ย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 เฮ้ย เราจะทำสบายสบายไม่ได้ ถ้าสบายก็ไม่ใช่การฝึกกันสิเราจะต้องไม่ยอมแพ้เด็ดขาดเลย โอ้ย เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย สูงชะมัดเลยถ้าหล่นลงไปเสร็จแน่เลยเรา ไม่ได้ถ้าเราไม่ฝึกให้หนักชีวิตเราก็ไม่มีทางเปลี่ยนได้หรอก เราอุตส่าห์มาถึงนี่เพื่อจะเป็นคนใหม่นี่นะ
เหนื่อยชะมัดเลยหิวข้าวแล้วด้วย
ถ้ามาหาด้วยกันสองคนจะดีกว่านี้เยอะเลย เฮ้ยทำไมเราดันพูดว่าให้แยกกันหาก็ไม่รู้
ระวังให้ดี แกว่ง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  แกว่งแกว่งแกว่งโอ้จะหล่นแล้วโอ้จะหล่นแล้ว แย่แล้
ฮะ
ย่า ย่า
ปูโม
ย่า
ปูโม
ท่านไฟ
ฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
ไอ้เร็วๆครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องมาช่วยแล้วครับ ผมจะต้องเอาตัวรอดด้วยตัวเองให้ได้เลย อย่าให้จืยจืย โอ้ยไม่ไหวรีบๆมาช่วยผมดีกว่า
พยายามเข้า
ไม่ไหวแล้ว โอ้
ปูโม
ย ผมก็จะต้องบอกลาชีวิตใหม่ๆซะแล้ว
ดวงดาวระยิบระยับ ดารุมะซังนะจังงัง
อ๋อแสงนั่น ไฟปูโม
จับนี่ไว้นะ
จับอัพอัพอ่ะ ไป อ้าย อย่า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 อ้าย
หนักชะมัด
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
ฮะเชือกต้องขาดแน่เลย ทำไงดีอะ คนเดียวไม่ไหวหรอก ต้องมีสองคน เรน เรน ไป เรน
ทำอะไรนะ
ไม่มีเวลาอธิบายแล้วนะรีบมาช่วยปูโม่ก่อนเถอะ
อ๋อ ได้จ้ะงั้นเอาเลยไหม
ได้เลย
เราสองคนรวมพลังกัน
รวมพลังกัน
เจ๊ย
ไฟไฟไฟ
เรนเรนเรน โรมิเนนเรสอัพ
จะหล่นแล้วจะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว
ดวงดาวระยิบระยับ ช่วยปูโม่ด้วยเถอะ
เฮ้ยมารอดแล้ว
ทำไมล่ะ
หรือเพราะเราทะเลาะกัน
สงสัยงานนี้คงไม่รอดแน่แล้วเราเอ้ย
ชัยโย
สำเร็จแล้ว
เอ้ยต้องแต่งเอ้ยเรารอดแล้วล่ะ แต่จากตรงนี้เราจะขึ้นไปยังไงเรา
เราสองคนนะคงช่วยไม่ได้แล้วล่ะ ลองหาทางออกเอาเองเถอะนะ
จะให้ทำยังไงล่ะเนี่ย โอ๊ย
我我出
อ๋อ
哇哇
เฮ้ยอ้าอ้า
โห
รับเข้าให้เป็นยังไง
อาจารย์
ปูโม่
ท่านปายท่านเรน
โธ่พวกเราเป็นห่วงแทบแย่
กลับบ้านกันเถอะนะ
ผมจะไม่มีวันลืมบุญคุณครั้งนี้เลย ขอบคุณมากนะครับ อาจารย์สมเป็นปรมาจารย์กังฟูจริง ๆ เลยครับ เห็นกับตาเลย
อันนั้นน่ะมันไม่เกี่ยวกันหรอกนะ สิ่งสำคัญก็คือภายในตัวเรา
ภายในตัวเราเหรอครับ
ดูนี่สิ
ทำไมแตงกวามันงออย่างนี้ล่ะคะ
ประหลาดจัง
แตงกวาที่ปลูกในธรรมชาติมันจะงอแบบนี้แหละ ลองชิมดูก่อนสิฮะ
อ๋อชิมเหรออ้าวชิมงำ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 
เฮ้ย อร่อยจัง
เออ อร่อยจังเลยนะ
รู้แล้วล่ะ เพราะคนไม่เอาไหนอย่างเรา เจ้าหญิงทั้งสองที่ได้คืนดีกันยังไงเล่า ใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ ปูโม่ก็ต้องเป็นปูโม่
ส่วนพวกเราก็คือพวกเรา อาจารย์ขอบคุณที่ช่วยสั่งสอน
ไม่เป็นไร
ถ้างั้นเรามาเช็คลูกแก้ววิเศษกัน โอ้โห ปิ๊งเลย ปิ๊งแล้ว ฮ่า วันนี้สอบผ่านครับผม
ชัยโย
ครั้งเนี้ยผมดีใจที่สุดเลยที่ทั้งสองคนคืนดีกันได้
เพราะความไม่เอาไหนของปูโม่ไง
จะโถแป๋ว
ต่อไปนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้น
พวกเราจะจัดการให้เอง
พวกเรา
จัดการเอง พวกเราจัดการเอง จัดการเอง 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 จัดการเอง
แบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ
จัดการเอง ฉันน่ะที่พูดไปเพราะหึงท่านไบรท์อะสิ
ฉันเองก็พูดเกินไป
ขอโทษนะ
แต่ว่าทำไมเธอถึงไปคนเดียวล่ะ
ก็เห็นไฟยังหลับอยู่นะสิ
แล้วทำไมไม่ปลุกฉันล่ะ
ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นหรอก
เรนนั่นแหละที่ปลุกยากอะ
ไฟนั่นล่ะ
เรนตั้งหากเล่า
ไฟนั่นล่ะ
เพิ่งจะดีกันได้ไม่เท่าไหร่ทะเลาะกันอีกแล้ว จะให้ทำยังไงกันดีเนี่ยทั้งสองคน
ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方。ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかかりしようね。日差し浴びて花は咲くよ、素敵な笑顔。そうよ、私たちも広がる花笑っていよう。不思議な星、双子の姫、おしゃまなおしゃれファンタジー。キラキラ星夢なら、ギュラギュラ星恋ルンルン、仲良しでもライバル。いたずらなら大好き、おまじないをかけましょう、お日様のステージ。ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方。ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりしようね。
ตัวอย่างตอนต่อไปครับ
เราได้รับบัตรเชิญจากดินแดนจันทรา
เฮ้ยไปเที่ยวงานไปเที่ยวงาน มิกกี้สบายดีไหมนะ
ติดตามชมดวงดาวมหัศจรรย์
จดหมายเชิญลึกลับ
จากดินแดนจันทรา อย่าลืมติดตามชมนะคะ คำทำนายของวันนี้ วันนี้รู้สึกไม่ดีเลย
จะมัวจมอยู่กับความทุกข์ทำไมเล่า
ดวงดาวระยิบระยับ ของนำโชคของวันนี้แปรงสีฟันรสเมลอน รับรองจะหายเศร้า